ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ
มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วง Stop Loss กันในช่วงนี้กันบ้างนะครับพากันผู้ชมไปย้อนดูเรื่องของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันก่อนครับเมื่อวานนี้สำหรับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยปิดลบลงไปนะครับถึง 9.81 จุดนะครับไปที่ระดับ 1,479.58 จุดนะครับแต่ว่าสัญญาณที่ยังคงเห็นมีการซื้อขายเข้ามานะครับโดยเฉพาะในฝั่งของนักลงทุนต่างประเทศยังคงมีการซื้อขายสุทธิเมื่อวานนี้มากถึงกว่า766 ล้านบาทส่วนบรรยากาศในช่วงเช้านี้ครับเห็นลักษณะของการเปิดตัวของตลาดหุ้นไทยกลับขึ้นมายืนในแดนบวกได้อีกครั้งนะครับเปิดจากระดับเปิดที่ระดับนะครับ 1,490 กว่าๆนะครับขึ้นมาตอนนี้ล่าสุดที่แถวๆระดับ 1,493.52 จุดฉะนั้นกลับขึ้นมายืนในแดนบวกได้แต่ก็ยังไม่ผ่าน 1,500 จุดกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับกับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมครับสวัสดีครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากบรรยากาศตลาดหุ้นไทยวันนี้กลับมา rebound ได้ดูเหมือนจะเป็นไปตาม sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยไหมครับที่เขามีการ rebound ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาฮะ
ก็คงมี2ส่วนครับ อันแรกก็คือว่าถ้าติดตามตลาดเมื่อช่วงปลายตลาดเมื่อวานนะครับเราก็เห็นว่าราคาเนี่ยมันลงไปแรงค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
โดยที่ดูแล้วไม่ค่อยมีเหตุผล
ครับ
support เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นลำพังลักษณะการลงแบบนี้เนี่ยมันตามมาด้วยการ rebound อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วบังเอิญว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีการบรรลุข้อตกลงในเบื้องต้นนะครับ เรื่องการ control เรื่องกำลังการผลิตของน้ำมันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ effective นะฮะคงจะ effective เนี่ยแล้วประชุมอีกทีหนึ่งวันที่
ครับ
30 พฤศจิกายนนะครับก็ตรงนี้มันก็เลยไปดันให้ราคาน้ำมันขยับขึ้นมานะครับ
อืม
ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ขึ้นมาด้วยเหตุผลเรื่องราคาน้ำมันนะครับ บ้านเรานะครับโครงสร้างตลาดก็อย่างที่ทราบนะครับว่า สัดส่วนนะครับของน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มี market cap สูงนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อมีประเด็นบวกเข้ามานะครับ ก็เลยดันให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ ผลก็คือว่าทำให้ index เนี่ยเปิดขึ้นมาได้ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นที่เราดูต่อก็คือว่าการปรับตัวขึ้นมาแรงแบบนี้เนี่ยมันจะยืนอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับเราก็ดูว่าอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะว่า key หลักตัวหนึ่งของตลาดเราตอนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเบาบางไปหน่อย
ครับ เบาบางนะฮะช่วงนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเบาบางเนี่ยไอ้แรงขับที่มันจะทำให้ตลาดวิ่งขึ้นไปต่อเนี่ยมันก็น้อยลดน้อยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังดูว่า
ครับ
1,500 จุดเนี่ยน่าจะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะครับ คงไม่ผ่านไปได้ง่ายๆครับ
ฉะนั้นถ้าดูจากในช่วงระยะสั้นนี้โฟลว์มีการเข้ามาแต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยด้วยถูกไหมครับ
ครับก็เริ่มเห็นการซื้อสลับขายออกมาบ้างนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้าที่จะซื้อเมื่อวานนี้เนี่ยย้อนหลังกลับไปนะครับโปรเรนี่มีการขายต่อเนื่องกัน3วันทำการ
ครับ ครับ
นะครับ มูลค่ารวมก็ประมาณ 2,200 ล้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ประการหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า แรงซื้อนะครับที่มาจาก fund flow จากต่างชาติเนี่ยเริ่มแผ่วเบาลงนะครับส่วนบางคนอาจจะหวังเรื่องการทำ
ครับ
window dressing นะครับในวันทำการสุดท้ายของไตรมาสนะครับเราไป
อืม
track ข้อมูลย้อนหลังสำหรับไตรมาสที่3มาเนี่ยนะครับย้อนหลังไป5ปี
ครับ
นะครับดูเหมือนว่าหวังไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับจริงอยู่ว่า3ปีจาก5ปีเนี่ยมีการซื้อเฉลี่ยนะครับในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยประมาณ 2,200 ล้านของสถาบันในประเทศนะครับแต่ว่าถ้าไปดูผลที่ออกมาจาก index เนี่ยนะครับปรากฏว่า4ปีจาก5ปีล่าสุดเนี่ยให้ผลตอบแทนที่ติดลบในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของไตรมาสที่3นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Windows Dressing ก็ไม่ค่อยอยากจะหวังเท่าไหร่สำหรับไตรมาส3ปีนี้ครับ
ครับฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานที่ทางกลุ่ม OPEC มีมติออกมาในช่วงระยะกลางถึงระยะยาวเราถือว่าในกลุ่มพลังงานกลับมาน่าสนใจเราหรือยังครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของตัว supply ที่มันค่อนข้างจะอยู่ในภาวะที่ล้นตลาดนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยตอนนี้การตกลงกันก็ยังเป็นเรื่องในเบื้องต้นนะครับก็คงต้องรอดูอีกหลายๆองค์ประกอบด้วยกันนะครับว่าจะทำให้ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปได้ดีแค่ไหนนะครับจริงๆสมมติฐานที่เราวางกันไว้เนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยราคาน้ำมันถ้าเป็นดูไบนะครับเรายังเซตไว้ที่45เหรียญนั่นก็แปลว่าถ้ามันจะ45ได้เนี่ยช่วงจากตรงนี้ไปถึงปลายปีเนี่ยนะครับมันต้องยืนให้แตะ
ครับ ครับ ครับ
ระดับ50ให้ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งผมมองว่าก็ ยังไม่อยากจะหวังอะไรให้มันไปไกลมากกว่านั้นนะครับ
ครับฉะนั้นช่วงนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวตลาดนะครับเราก็เห็นว่าแรงหนุนเรื่องตัว fund flow เนี่ยมันเบาบางลงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า flow บางลงเนี่ยอาจจะเห็นการปรับฐานราคาเป็นช่วงสั้นๆนะครับซึ่งถ้าหากว่าเกิดอะไรก็ตามแล้ว panic ลงมาเนี่ยนะครับผมมองว่าพยายาม selective buy ในหุ้นที่พื้นฐานดีๆนะครับหรือว่ามีกระแสเชิงบวกที่เข้ามา support นะครับผมคิดว่าหุ้นพื้นฐานดีและมีปัจจัยบวกเข้ามาเนี่ยมันน่าที่จะมีเปิด
ครับ
upside ทำให้ perform ได้ดีพอสมควรครับ
ครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะครับก็ยังคงดูในเรื่องของปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันที่ มีมติออกมานะครับจากทาง OPEC แต่ว่าดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่ในช่วงระยะสั้นๆนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะปัจจัยทางด้านของพลังงานนะครับส่วนในช่วงที่เหลือหลังจากนี้นะครับมุมมองนะครับสำหรับการปรับตัวขึ้นไปเซ็นเด็กไทยแนวต้าน 1,500 จุดน่าจะยังคงเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็น่าจะเห็นสัญญาณของการปรับตัวหรือย่อลงมาบ้างนะครับฉะนั้นลักษณะของการปรับตัวย่อลงมานะครับให้ใช้กลยุทธ์ selective buy หุ้นที่มีพื้นฐานถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจในช่วงของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูต่อในเรื่องของบรรยากาศตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแน่นอนนะครับอย่างที่บอกไปฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านเราไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของสหรัฐหรือแม้แต่ยุโรปนะครับได้อานิสงส์เรื่องของปัจจัยจากเรื่องของมติของทาง OPEC นะครับที่จะมีการยุติในเรื่องของการ ผลิตในเรื่องของน้ำมันนะครับที่มีการลดกำลังผลิตลงนะครับส่งผลให้ดัชนีทั้งฝั่งของ สหรัฐอเมริกาเองหรือแม้แต่ยุโรปนะครับก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ปรับขึ้นมา 110 จุด NASDAQ บวกมา 12 จุด S&P 500 บวกขึ้นมา 11 จุดนะครับส่วนของฝั่งยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ลอนดอน 100 นะครับ DAX เยอรมนี CAC 40 ก็บวกขึ้นมาเกือบจะทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้ไปดูข่าวจากห้องค้ากันต่อครับ ฉะนั้นบรรยากาศตลาดหุ้นในช่วงที่ผันผวนแบบนี้เหลือไม่อีกกี่เดือนนะครับก็จะหมดปี 2559 แล้วก้าวเข้าสู่ปี 2560 หรือปี 2017 ในปีหน้า ฉะนั้นหลากหลายเวทีนะครับจากบลจ.ต่างๆหรือแม้แต่จากสำนักกูรูต่างๆก็จะมีการออกมาจัดสัมมนากันมากขึ้นและหนึ่งในสัมมนาที่มีการพูดถึงนั่นก็คือทิศทางเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนในปี 2560 นะครับหนึ่งในนั้นเมื่อวานนี้มีการจัดงานสัมมนานะครับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจและก็การลงทุนในปี 2017 จากบลจ.ทาลิสนะครับผมมีโอกาสได้ไปนั่งฟังเช่นเดียวกัน2กูรูที่เมื่อวานนี้มาพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอดีตรัฐมนตรีคลังดร.ธนงพิทยะนะครับก็มีมุมมองต่อเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะในตลาดหุ้นปีหน้าแล้วก็มีปัจจัยมาฝากเช่นเดียวกันนะครับหลากหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับดร.ธนงบอกนะครับว่าล้วนจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกในปีหน้าเช่นเดียวกันและก็ที่สำคัญจะเชื่อมโยงต่อตลาดทุนนะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีสหรัฐที่ปีนี้เราติดตามกันมาก็จะเห็นสร้างความผันผวนเยอะนั่นก็คือเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของทางเฟดนะครับและที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นั่นคือการเลือกตั้งประธานาธิบดีของทางสหรัฐนะครับทั้งหมดนี้ส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของสหรัฐและก็เศรษฐกิจโลกแน่นอนถัดมาเรื่องของการโหวตออกนะครับจากสหภาพยุโรปของอังกฤษอันนี้ก็จะมีผลพวงต่อระยะยาวไปจนถึงกระทั่งปีหน้าเนี่ยนะครับและก็จะมีเรื่องของผลกระทบต่อเสถียรภาพของเศรษฐกิจยุโรปที่อาจจะต้องเผชิญความเสี่ยงอีกครั้งฝั่งของญี่ปุ่นเองก็ต้องแก้ปัญหาภาระหนี้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจไม่โตเท่าที่ควรส่วนฝั่งของจีนนะครับนักวิเคราะห์หลากหลายแห่งก็เริ่มมองนะครับว่าฐานะทางเศรษฐกิจจีนมีความเสี่ยงหลังจีนเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจจากตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจที่ลดลงอย่างต่อเนื่องปัจจัยทั้งหมดนี้ครับทำให้ตลาดหุ้นปีหน้าทั่วโลกจะผันผวนมากกว่าปีนี้ไม่เว้นแม้แต่ตลาดหุ้นไทยนะครับที่ภาพการลงทุนในระยะสั้นอาจจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญใครที่เป็นนักลงทุนในระยะยาวก็มีมุมมองนะครับว่าผลตอบแทนที่ได้อาจจะไม่เหมือนเดิมในอดีตที่ก่อนหน้านี้เคยลงทุนและอาจจะเติบโตหลายเท่าในช่วงปัจจุบันการลงทุนในระยะยาวอาจจะไม่ได้เติบโตหลายเท่าเหมือนในอดีตแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของมุมมองของประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.ทาลิสนะครับคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์ก็บอกนะครับว่าถ้าหากว่าไปเทียบปัจจัยที่เกิดขึ้นทั่วโลกขนาดนี้มองคล้ายๆกันกับดร.ธนงนะครับมองว่าปัจจัยการเมืองยังคงถือว่าเป็นปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับมากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะออกมาในลักษณะไหนเกิดผลกระทบอย่างไรอันนี้พูดถึงปัจจัยการเมืองทั่วโลกนะครับ แต่ถ้าดูในเรื่องของปัจจัยเศรษฐกิจนะครับพบว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยยังคงมีเรื่องของเครื่องมือทางเศรษฐกิจเข้ามาช่วยกระตุ้นให้ฟื้นตัวได้ทางนี้ก็มีการประเมินภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับน่าจะยังชะลอตัวต่อโดยเฉพาะในฝั่งของยุโรปและก็จีนนะครับที่น่าจะปรับตัวลงส่วนไทยอาจจะฟื้นตัวได้เล็กน้อยนะครับจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐและก็อาจจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าฉะนั้นมองกรอบสำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้น่าจะอยู่แถว 1,400 ถึง 1,500 จุดนะครับแล้วก็ปีหน้าถ้าหากว่ามีโอกาสปรับตัวอาจจะขึ้นไปถึง 1,600 จุดแต่ต้องรอในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงว่าจะมีมาแทรกแซงมากน้อยขนาดไหนครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อครับ